มาเริ่มต้นนะคะกันที่เรื่องราวของหงแดงลิเวอร์พูลกันต่อกันก่อนเลยนะคะกับความเคลื่อนไหวค่ะโดยทางด้านของแคนนี่ ดัลกลิชค่ะกุนซือของลิเวอร์พูลนะคะเชื่อว่าการที่ทีมนั้นไม่ได้เล่นในทั่วยุโรปซีซั่นนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ได้เปรียบค่ะเนื่องจากว่าไม่ต้องที่จะกำศึกหนักนะคะแล้วก็มีเวลาในการพักผ่อนมากยิ่งขึ้นค่ะพร้อมกับมีการนำเป้านะคะในการนำหงแดงนั้นทำผลงานให้ดีขึ้นค่ะไม่ทำให้แฟนๆนั้นผิดหวังนะคะแล้วก็มั่นใจว่าทีมนั้นจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งในปีหน้าค่ะแคนนี่ ดัลกลิชนะคะผู้จัดการทีมหงแดงลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ ลีกอังกฤษก็เชื่อว่าการที่ทีมนั้น
Few weeks. And we did make a few mistakes, but we can go along with that as long as
ไม่ได้สิทธิ์ลง เล่นในทั่วยุโรปในปีนี้จะสร้าง ความได้เปรียบสำหรับ
their effort and determination's there.
การทำผลงาน ในลีกรวมไปถึงโอกาสที่จะคว้าตั๋วลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์
And they certainly worked very hard last night. So
ลีกในฤดูกาลหน้าด้วยเนื่องจากว่านักเตะนั้น
we don't like losing matches.
ไม่ต้องกรำ
Uh, we like to come along and win.
ศึกหนักแล้วก็มีโอกาสที่จะได้พักมากยิ่งขึ้นโดยดัลกลิชนะคะกล่าวว่าอยากจะเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกมากกว่าและก็นี่เป็นปีแรกในรอบหลายปีที่เราไม่ได้เล่นในยุโรปแต่ว่าบางทีนะคะมันอาจจะเป็นข้อได้เปรียบสำหรับเราก็ได้ค่ะเนื่องจากว่าพวกเราได้เล่นน้อยกว่าและนักเตะก็มีโอกาสได้พักมากขึ้นนะคะทั้งหมดที่สามารถพูดได้ก็คือพวกเราจะทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อสโมสรแห่งนี้ยิ่งเราชนะได้มากเท่าไหร่เราก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็สามารถให้สัญญากับทุกคนได้เลยว่าจะทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อสโมสรทั้งหมดก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคว้าผลการแข่งขันมาได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จและกริชนะคะพูดถึงความกดดันในการทำทีมของเขาด้วยนะคะว่าต้องถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสเข้ามาคุม สโมสรนี้
We can push forward.
แล้วก็มีความคาดหวังมากมายค่ะ
It will be obviously very difficult to win the Premier League,
แต่ว่าก็ จำเป็นที่จะต้องจัดการกับมันรวมไป
but um, you know, we want to progress and we definitely want to be back in the Champions League.
ถึงแฟนบอลก็ ต้องจัดการกับมันด้วยนะคะเขารู้ว่าแฟ นๆมีความเคารพต่อเขา และก็ผูกพันกับสโมสรแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งที่จะคว้าผลการแข่งขันที่ดีเพื่อ
We want to do the very best we can
พวกแฟนๆแล้วก็พวกตัวเรา เองด้วยค่ะ
for the football club and for ourselves. And the more games we win, the more successful.